ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ มาพบกับครูส้มเช่นเคยในพระคำวันละ ห้า นาที สาระดีๆที่จะนำพี่น้องเข้าถึงพระพรของพระเจ้าด้วยกันวันนี้ครูส้มก็อยากจะมาพูดถึงพระคำของพระเจ้าในพระธรรมกิจการบทที่ เจ็ด ข้อที่ ห้าสิบสี่ ถึงข้อที่ หกสิบ นะคะ จะเป็นการพูดถึงหัวใจของผู้เชื่อที่แข็งแกร่งนะคะ พี่น้อง เรามาดูว่าเราจะเป็นผู้เชื่อที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งได้ยังไงนะคะ พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรา นะคะ เห็นก้อนหินที่แข็งนะคะ เราจะรู้ว่ามันก็ไม่อาจต้านทานจิตใจที่แข็งแรงของเราซึ่งเป็นผู้เชื่อได้ใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ สิ่งหนึ่งครูส้มมีคำถามว่าอะไรที่ทำให้หัวใจของผู้เชื่อแข็งแกร่งขึ้น เราเคยถามใจตัวเองไหมคะว่าอะไรที่ทำให้เราเวลาเราเจอปัญหาแล้วจิตใจของเราแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นได้นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเราจะเห็นพระวจนะของพระเจ้านำมาฝากสี่หัวใจด้วยกัน พี่น้องว่าสี่ใจด้วยกัน เรามาดูด้วยกัน ใจที่หนึ่งใจที่ถูกสร้างใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราทุกคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ พี่น้องในจิตใจของเรา และเมื่อเราอธิษฐาน เราขอบพระคุณ เราสารภาพ เราสรรเสริญ พระเจ้าทรงเห็นถึงจิตใจของเรา พระวิญญาณสร้างชีวิตเราขึ้นใหม่เสมอนะคะ ใจเราจะแข็งแกร่งได้ เราจะเห็นว่ากิจการบทที่ เจ็ด ข้อที่ ห้าสิบห้า บอกว่าเมื่อสตีเฟนนะคะ เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ ขมัก ขมักเขม้นนะคะ ดูนะคะ เขม้นดูนะคะ สวรรค์เห็นพระรัศมีของพระเจ้า และเห็นพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาของพระหัตถ์ของพระองค์ เราจะเห็นว่าสตีเฟนเป็น นะคะสาวกของอัครสาวกของพระเยซูนะคะ เป็นสาวกของพระเยซูคนหนึ่งที่ มีชีวิตที่สุดยอดเลยนะคะ พี่น้องถ้าเราดูประวัติ การประกาศเรื่องราวของพระเจ้าหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วก็ใจที่มีเป้าหมายพี่น้องใจที่สองอยากให้เรามีเป้าหมายในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เราจะเห็นว่านะคะ อัครสาวกเนี่ยถูกเป็นไงคะ ข่มเหงหินขว้างหลายสิ่งหลายอย่างบั้นปลายชีวิตหลายท่านเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตแบบดีๆเลยนะคะ พี่น้องก็เสียชีวิตแบบโอ้โหหดหู่ใจ แต่สิ่งหนึ่งเราเห็นถึงเป้าหมายในชีวิตของอัครสาวก เมื่อเราดูนะคะ เราจะเห็นว่าอัครสาวกเนี่ย ต้องพบเจอหลายสิ่งหลายอย่าง กิจการบทที่ เจ็ดข้อห้าสิบแปด บอกว่าไงคะ และขับไล่ท่านออกจากกรุงและเอาหินขว้าง และพวกสักขีพยานที่ปักปำสตีเฟน ก็ฝากเสื้อผ้าของตนวางไว้ที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อซาโลนะคะ เราจะเห็นว่านะคะซาโลอาจารย์เปาโลเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว เราจะเห็นสิ่งหนึ่งเมื่อ อัครสาวกถูก เป็นไงคะข่มเหงเมื่อไหร่นะคะ ใจของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเมื่อนั้น พี่น้องในชีวิตของเราเคยเป็นไหมคะ ว่าถ้าเราอยู่สุขสบาย เราก็ไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ เราไม่อยากอธิษฐาน แต่เมื่อไหร่ที่ใจของเรานะคะ พี่น้อง อ่อนแอลงนะคะ ใจของเราฝ่อลง เราก็อ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานเพื่อที่เราอยากให้หัวใจของเราแข็งแกร่งขึ้น เช่นเดียวกันเมื่อเราเจอปัญหาเราก็เป็นเหมือนอัครสาวก เราก็อยากจะสู้กับปัญหาด้วยพระคำของพระเจ้าการอธิษฐานนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ การงานที่ได้หว่านไปก็ไม่สูญเปล่านะคะ อย่างอาจารย์เปาโลก็การประกาศข่าวประเสริฐก็ไม่ได้สูญเปล่าในชีวิตนะคะ เราจะเห็นพระคำอีกข้อหนึ่งที่ยืนยันในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบแปดพี่น้องดูจะเห็นถึงความตั้งมั่นอยู่แล้วก็ทำด้วยความไม่หวั่นไหวนะคะ ทำเต็มที่ในงานของพระเจ้านะคะ ทุกอย่างก็ไม่สูญเปล่านะคะ พี่น้องงานของพระเจ้าไม่สูญเปล่าเลยนะคะ ใจที่สามเป็นใจแห่งการอธิษฐาน เราจะเห็นว่าการอธิษฐานเนี่ยในพระคัมภีร์ชีวิตของผู้รับใช้พระเจ้าในพระคัมภีร์ทุกคนล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการอธิษฐาน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะพี่น้อง การอธิษฐานเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ส่งทอดนะคะ สืบต่อมาถึงรุ่นของพวกเรา สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำเหมือนกับผู้เชื่อได้ทุกยุคทุกสมัยก็คือการอธิษฐานพี่น้อง เราสามารถเพิ่มกำลังใจเพิ่มความแข็งแกร่งของใจเราได้ด้วยการอธิษฐาน เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะไปประกาศเรื่องราวเหมือนอาจารย์เปาโลไปทุกทวีปนะคะ ไปทุกเมือง แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำเหมือนอาจารย์เปาโลได้คือการอธิษฐาน เราอาจจะไม่ได้ถูกข่มเหงหนักเหมือนกับอัครสาวก แต่สิ่งหนึ่งได้คือเราอธิษฐานเหมือนอัครสาวกได้นะคะ ก็ใจของเราก็จะเข้มแข็งขึ้น กิจการบทที่เจ็ดข้อห้าสิบเก้าถัดมาเลย เป็นชีวิตของสเตเฟนที่ท่านถูกหินขว้างนะคะ แต่สเตเฟนร้องทูลว่าข้าแต่พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ด้วย เมื่อถูกข่มเหงจิตใจที่แข็งแกร่งจะไม่ได้มองถึงสิ่งที่น่ากลัวของการจากไปบนโลกใบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่สตีเฟนมองคือโลกหน้าเป็นสิ่งที่สวยงาม และเขามีใจที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะพี่น้อง และใจที่สี่เป็นใจแห่งการอภัย เราจะเห็นว่าเมื่อเราจะเป็นคนที่มีใจแข็งแกร่งได้ เราต้องไม่เก็บรากขมขื่นที่ไม่สามารถอภัยผู้อื่นได้พี่น้อง เราต้องปล่อยไป เราต้องอภัยให้กับพี่น้องของเราได้ อภัยให้กับคนที่ทำให้เราเจ็บปวด เพราะการที่เราเจ็บปวดเหมือนกับการที่เราเป็นไงคะ ทำร้ายใจตัวเอง ใจที่แทนที่จะเข้มแข็งขึ้นพี่น้องก็เป็นใจที่ห่อเหี่ยวลง ใจที่หมดหวังนะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะพี่น้อง เราจะเห็นกิจการบทที่เจ็ดข้อที่หกสิบถัดมาเลยนะคะพี่น้อง สตีเฟนคุกเข่าและร้องเสียงดังบอกว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดอย่าถือโทษพวกเขา เพราะบาปนี้เมื่อกล่าวอย่างนี้นะคะ เขาก็สิ้นใจ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นใจสตีเฟนเลยก็คือใจของเขาแข็งแกร่งในการอภัยให้กับคนอื่น พี่น้องคะ เราไม่ได้ ถูกพี่น้องท่านอื่นๆเหยียบย่ำเราจนถึงเราเสียชีวิตเหมือนสตีเฟน ทำไมเราจะให้อภัยพี่น้องของเรา คนในครอบครัวของเรา คนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจไม่ได้ แม้กระทั่งสตีเฟนที่ถูกเอาชีวิตก็ยังให้อภัยผู้ที่กระทำกับท่านได้ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้อง ลองดูพี่น้อง อธิษฐานสารภาพ ขอกำลังซึ่งมาจากพระเจ้าปลดปล่อยเราให้อภัยผู้อื่นได้นะคะ และก็อยากจะขอพระ พระเจ้าอวยพรพี่น้องในทุกๆวันที่จะมีกำลังซึ่งมาจากพระเจ้า เราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเสมอนะคะ สุดท้ายก็อยากจะฝากว่าใจของเราจะแข็งแกร่งได้ด้วยสี่ใจที่กล่าวมาพี่น้องคะ ทำได้ง่ายๆ และเราขอกำลังซึ่งมาจากพระเจ้าให้เราผ่านพ้นไปได้ สุดท้ายครูส้มก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ผู้ที่จะทำคลิปผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ขอพระเจ้าเสริมกำลังในการใช้ชีวิต การดูแลตัวเอง ตลอดทั้งผู้อื่นทุกคนในครอบครัวจะรับพระพรซึ่งมาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ